ครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมอยู่ในรายการ WinRockeR Channel นะจ๊ะ ฮัลโหล อยู่กันในเกม Happy Wheels นะครับผมกันอีกแล้วนะครับ EP 3 นะครับผมก็ คือห่างหายกันไปนานครับ 3-4 วันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับก็ให้ดูคลิปวอซีไปนะครับก็ขี้เกียจทำ Happy Wheels นะครับก็เลย ลงวอซีไปก่อนแทนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เอาจริงวอซีผมจะเอามาแค่ลงเพื่อไม่ให้ช่องมันเหงาอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าช่องมัน สามารถถ่ายเกมพวกนี้ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ที่ หยุดไป 3-4 วันก็เพราะว่า เรื่องการเรียนครับผมก็อาจจะดู เรียนเรื่องจะนิดนึงนะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอเคครับผมมา Happy Wheels นะครับผม Happy Wheels ตั้งแต่ ด่านนี้เรายังไม่เห็นเลยใช่ไหม แลมโบ อ๋อแลมโบเราเอาไปแล้วชิบหาย โอเคครับต่อจากแลมโบแล้วนะครับ แลมโบกรีน Happy Green ตัวประจำครับตัวประจำของ channel เราเลยอ่ะ มันคืออะไร อะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ค้าง โอเคครับแป๊บนึงผมขอแก้ปัญหานี้นิดนึง แม่งเอ้ยค้าง ออกเข้าใหม่แป๊บนึงครับ โอเค มาละ แม่งเอ้ย ดันมาหายเลยตอนนี้ด้วยนะ โอเคครับเอาด่าน นี้ดีกว่าครับ อ๋อด่านเก็บขยะนี่หว่า ยกล้อครับจังหวะนี้โอ้ เดี๋ยวครับ นั่นเลยครับ ลงไปครับ แล้วหุ่นยนต์มันจะไล่เรา มันมีระเบิดครับโอ้ยทำสดทำเซียนครับ ทำสดทำเซียนครับ ลิฟต์ตกครับทำสดทำเซียนครับ ไปแล้วครับไปแล้วขึ้นลิฟต์แล้วครับ โอ้โหทำสดทำเซียนครับเหมือนเรียนมา เอา แรงไปบ่ อะไรวะ ลองซันต้าดู อ๋อถ้ากดแล้วมันจะบินได้นี่หว่า ถ้ากล่องของขวัญหมดแล้วเราจะไปไหนได้เนี่ย โอ้ยน่าสงสารวะ ลองแบบจิ้มดูดจิ้มดูดด้วย อ๋อมันก็กระโดดใช่ไหม เอาจะเฮ้ย ไม่อยากดูตอนเนี้ยเอา เรียนครับ โอเค รู้เรื่องเลยครับว่าเมื่อกี้มันต้องตาย กัสเอสเทอร์สมี คืออะไรนี่ อ๋อบอ อย่างนี้เองบอ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวผมต้องอย่างนี้ก่อนแล้วก็โอเค สปริงปุ๊บ อย่างนั้นแหละจ้า ดูขาดูขาดูขา โอ้โหแซ็กซี่จริงๆเลย อุ้ย ทำเป็นเซียนนะครับแต่เรียนไม่จบครับทำเป็นเซียนทำเป็นเซียน ไปแล้วครับ บูแล้วครับอู้ขา ขาดว่าไงกูว่าแล้วอุ้ยหลุดครับ เอาละครับ ขึ้นอยู่ที่ความสามารถของตัวเราแล้วครับ ขาไปยืดบ้างนะ ปึ๊บ ลงปึ๊บนั่นแหละครับ วุ๊บ อู้ขากูหมดแล้วเรียบร้อยครับเอายังบอก เฮ้ยมันเซียนว่ะ มันเซียนว่ะเฮ้ยมันชนะเว้ย โอ้ วันนี้มันน่าจะเล่นไม่ได้ มันน่าจะเล่นกันไม่ได้ โอเคครับด่านต่อไปครับ โกแล้วมันอ่านว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ คืออะไร The Shell ไม่ดูอะ อะไรวะ ผมนี่งงเลย สมแล้วครับที่มัน ชื่อมันอ่านไม่ออก ทำโสดทำเซียนครับ แดชเดกิน ลงไปครับ เพื่อจะได้หัวของฉันไอ้เบอร์ ลงครับ ฮัลโหล ไม่มีคนยืนยิงด้วย เอา เป็นลิฟต์ บอก ดูความเร็ว300หลาครับ เฮ้ยทำไมขามันขาดง่ายจังเลย ดูดิ อุ้ยมันยากอ่ะ เดี๋ยวมันยากใช่ไหม ไม่ใช่ปัญหาของพ่อลูกครับ ทำโสดทำเซียนครับมาถึงลูกก็ตกแล้ว <laughs> ไปแล้ว ด่านที่1ครับใน3นี่เป็นไงเบรกแบบแบบว่า intelligent เนี่ย เอาเป็น จิ้มดูดจิ้มดูด วิคืออะไรอะ เอาแล้ว รอดครับ เฮ้ยไปไหนอะ กำลังฟีด อะไรนี่ อะไรอะ โอ้ ไม่ได้แอมฉันหรอกทำเซียนมันเรียนมา เดี๋ยวบูทเอาบูทครับบูท เฮ้ยเราต้องเบรกนิดนึง เพื่อความแน่ใจ We don't did it where โอ้ไม่น่าทำเลยอย่าทำพวกเราเลยพวกเรายอมแล้ว ดูหน้ากูสิดูแขนกูกูจะไปทำอะไรมึงได้เนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ย ถามงงง เว็บคีเอา เว็บคีเอาไปครับ อ๋อไอ้ด่านนี้นี่ว่า ไอ้ที่ไม่มีใครผ่านได้นะ เรียกค่อยๆไปครับ นั่นแหละไอ้ห่าน อะไรมันจะผ่านได้วะเนี่ย ว้าวโอ้ตีลังกา ทำเป็นเซียนเดี๋ยวเรียนไม่จบนะหนู โอ้โห โอ้ ไม่เล่นแล้วด่านนี้อะไรวะเนี่ย แค่อย่างกับบอยแบนด์ โอ้โห มันมีอันสุดท้ายไหมดาวเฮลนรกบ่ yeah bitches bitch เฮ้ยทำไมล้อหลังมันจะยกอย่างเดียวเลยวะ อ้าว กำลังจะลิงเลย โอ้โห ไอ้แค่มีระเบิดด้วย ต่อ รู้สึกสนุก ล้อหลังเป็นอะไรนี่ นั่นนะครับขึ้นไปครับขึ้นไป ลูกวุบ คอขาด บาดตาย คอขาดบาดตายบ่ ไปครับ เราต้องไปให้ได้ครับบูทปุ๊บขึ้นไปครับยกล้อไม่ถึงหาย แดมเลย โอ้โหเลิกเล่นเถอะ ผมนี่เบื่อเลย น้องที่น้องคอมเมนต์พี่ว่า ให้ไป เปิดเพลงไปด้วยแคสไปด้วยเฮ้ย พี่ว่ามันไม่เข้ากันนะ อะไรวะนะ เวลา โอ้ยว้าว ไอ้แค่ ต้องมีอะไรตกมาแน่ ว้าว โอ้ไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้า ตกใจชิบหาย โอ้โห ยืนขึ้นเลย อะไรวะน่ะ อะไรครับเนี่ยฟิก ฟิกบอ ฟิกบอ มึงฟิกกูฟิตนะเว้ยโอ้ เวอร์กูไม่ฟิตก็ได้ขอโทษ ขอโทษครับ เว็บอะไรเนี่ยอ๋อเลยเคยแล้ว ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็EP 4 นะครับผมกับ Happy Wheels มีแน่นอนครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยเฮ้ย Subscribe เฮ้ยถูกแล้วเฮ้ย โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ CK Next Day เอ้ย ไม่เราไม่พูดแบบ HRK แล้วนี่ เจอกันปีหน้านะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ